ทุก 7 ปี ความรักมักมีการเปลี่ยนแปลง และหนังเรื่องนี้กำลังจะทำให้พวกเขามาถึงจุดเปลี่ยนเช่นกัน เปลี่ยนความเนิร์ด จากที่เคยเป็นเด็กเนิร์ดดนตรีร็อก มาคราวนี้เก้า จิรายุขอเปลี่ยนมาเนิร์ดโลกออนไลน์แทน เพราะในหนังรัก 7 ปีดี 7 หนเก้าต้องมารับบทเป็นป่วน หนุ่มเนิร์ดที่หลงใหลและคลั่งไคล้การแชร์ทุกสิ่งในชีวิตลงในโซเชียลเน็ตเวิร์ก และเพื่อความสมจริงในการแสดงเก้าจึงต้องมาฝึกการใช้คอมพิวเตอร์ให้ดูพริ้วไหวประดุจมือโปร
น้องเขาต้องคล่องนิดนึงค่ะแบบประมาณแบบโปรแกรมเมอร์
เปลี่ยนหน้า ถ้าคุณยังจำได้ในลัดดาแลนด์เราจะได้เห็นน้องปันปันทำแต่หน้าแบบนี้ แบบนี้ และแบบนี้ แต่ในรัก 7 ปีดี 7 หน น้องปันปันจะเปลี่ยนหน้าจากหน้ากลัว มาเป็นน่ารัก กับบทมิ้วแฟนสาวของป่วนที่ชอบเล่นอูคูเลเล่เป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งทำให้ปันปันต้องมาเข้าคอร์สฝึกเล่นอูคูเลเล่ให้ได้อย่างมืออาชีพ
ลอง จับสายไม่แน่นหรอกเพราะว่าไว้เล็บไงมัน
เจ็บนิ้ว
ท่อนนี้
ตอนถ่ายนี่คือเล่นหมดเลยเหรอ
ก็เล่นให้มันเป็นเพลงไปแหละ
เปลี่ยนไซส์จากพระเอกหุ่นบางไซส์ S ซันนี่ขอเปลี่ยนร่างให้กลายเป็น big size กับบทจอห์นอดีตพระเอกหนังร้อยล้านที่ปัจจุบันอำลาวงการมาเป็นผู้ดูแลสัตว์น้ำในอควาเรียม แต่ระดับซันนี่ทั้งทีกลับมาครั้งนี้ย่อมไม่ธรรมดา เพราะเขาต้องยอมสวาปามเพื่อทำน้ำหนักให้พุ่งทะยานจนพุงเพละ และต้องลดน้ำหนักให้กลับมาผอมจน firm ภายในระยะเวลาเพียง 4 เดือนเท่านั้น
Firm ยังพี่วันนี้
นิดนึงฮะเราวิดพื้นปั๊บขึ้นแล้วใหญ่อย่างนี้
เปลี่ยนลุคจากบทสาวหมวยที่ขโมยหัวใจคนดูจากหนังรถไฟฟ้ามาหานะเธอ คริส หอวังขอเปลี่ยนลุคใหม่ให้เปรี้ยวสมกับที่ได้รับบทแหม่มอดีตซุปเปอร์สตาร์ที่หาทางกลับมาดังโดยการมาตามตื้อให้แฟนเก่าอย่างจอห์นกลับไปเล่นหนังคู่กันอีกครั้ง
จอน จอน
คริสทุ่มเทให้หนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากโดยการยอมเปลี่ยนสีผมจากดำเป็นแดงและเปลี่ยนจากแดงเป็นดำกลับไปกลับมาอยู่หลายรอบเรียกว่าทุ่มเทแบบถวายหัวจริงๆ เปลี่ยนตัวเองเมื่อผู้ประกาศข่าวชื่อดังอย่างสู่ขวัญ บูลกุลลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นนักวิ่งความน่าสนใจจึงเกิดขึ้น
พี่เป็นคนไม่ใช่คนวิ่งสิ่งหนึ่งที่หันบอกไว้ว่าในชีวิตหันจะไม่ทำคือวิ่ง
แต่เมื่อรับปากมาเล่นหนังเรื่องนี้เธอต้องยอมลงทุนฝึกวิ่ง500 กิโลเมตรก่อนการเปิดกล้อง
สำหรับผู้หญิงที่เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางคนหนึ่งวิ่งมาราธอนได้ที่ผมประหลาดใจสุดๆแล้วครับ
พี่มาทำไมคะ
แจ้งอยากให้เหงื่อมากกว่านี้เพราะเมื่อกี้วิ่งช้าไป เอาวิ่งเร็ว
ค่ะพี่เก้งโอเคค่ะพี่ไปเลยค่ะไปก่อนเลยค่ะ
เปลี่ยนบทบาทเมื่อไอดอลระดับเอเชียอย่างนิชคุณ หรเวชกุลขอเปลี่ยนบทบาทจากนักร้องบอยแบนด์ชื่อดังของเกาหลี มาเป็นนักแสดงมากฝีมือที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครต่อใครลุกขึ้นมาเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง
นี่ถ้าคุณไม่ฝืนอีกนิดนึงไม่ทนอีกนิดนึงเนี่ยชาตินี้ ไม่พัฒนาไปไหนหรอก
และเพื่อให้หนังเรื่องแรกในชีวิตของเขาออกมาสมบูรณ์แบบนิชคุณต้องอดทนกับการฝึกซ้อมและเคี่ยวกรำอย่างหนัก
หนักไหมครับหนักไหมเหรอครับหนักครับ
เกรงมากครับก็เลยพยายามตั้งใจแสดงมากเลยฮะคือถ้าเหนื่อยคุณแบบตั้งใจจะเหนื่อยให้แบบดูเหมือนสมจริงอะไรแต่ว่าพี่เก้งบอกว่าไม่ต้องคือแบบ เอาตามธรรมดาเอาตามธรรมชาติ
เต็มที่ครับเต็มที่
พบความทุ่มเทที่เต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ
พี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่ทำไม่ได้แค่นี้พี่ยังจะตายแล้ว
คราบน้ำตา
เฮ้ยออกซิเจนอ่ะเร็วเร็วเร็ว
และรอยยิ้ม
จนถึงวันนี้ขันว่านะ ขันเลิกหนังเรื่องนี้จบไปแล้วขันคงยังวิ่งอยู่อ่ะ เพราะขันชอบ
กับภาพยนตร์ที่จะเปลี่ยนชีวิตพวกเขาตลอดไปใน รัก 7 ปี ดี 7 หน